เดี๋ยวว่าแต่ เออตั้งเวลามันอยู่ในไหนเนี่ย <laughs> ตั้งเวลาอยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะตั้งเวลาอยากได้ตั้งเวลา เริ่มการทำงานใหม่ป่ะ ครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่วง อย่าให้เข้าครัว วันนี้เราจะมา ทำเมนู พิเศษสุดเลยนะฮะสำหรับช่วงสิ้นเดือนนะฮะสำหรับชาวเราจะเรียกชาวอะไรดี <laughs> นะฮะสิ้นเดือนทีไรก็เราก็จะมาอยู่โหมดนี้ตลอดนะฮะวันนี้เราก็จะมาทำเมนูสุดแสนคลาสสิกนะฮะเดี๋ยวเราก็ไปลองดูกันดีกว่าว่าเราจะเนรมิตเมนูอันนี้นะฮะออกมาเป็นยังไง จะรับรองว่าจะต้องถูกใจ หลายๆท่านอย่างแน่นอนนะหรือใครจะเอาไปทำตามก็ได้นะฮะเมนูนี้รับรอง สุดยอดอลังการนะฮะเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยดีกว่า นะฮะวันนี้อุปกรณ์เราก็นี่นะฮะ พระเอกของเราเลยนะฮะ ข้อมูลโภชนาการนี่นะฮะดูนะฮะ นี่ข้อมูลโภชนาการสุดยอดอลังการนะฮะ โอ้ นะฮะคุณค่าสารอาหารโอ้โหครบถ้วนนะฮะโอ้โหมีวิตามิน เอ ด้วยโอ้โหธาตุเหล็กก็มี นี่วิตามิน บี ดีโอ้สุดยอดสุดยอดโอ้โหสารอาหารอย่างนี้สุดยอดนะฮะ นะฮะอันนี้อะไรเนี่ยความต้องการต่อวัน สองพัน แต่ถามจริงอันเนี้ย คือ อยากรู้จริงไงทำมาเพื่ออะไรวะ ใช่ไหมถ้าคุณบอกว่ากินอันนี้ปุ๊บแล้วจะนั่นนู่นนี่ไอ้ข้อมูลบ้าบอตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ย คืออะไร เนี่ยไม่เข้าใจเนี่ยโซเดียมน้อยกว่า สองพัน คอเลสเตอรอลน้อยกว่าสามร้อย เนี่ยอันเนี้ย ไม่รู้จริงว่าอ่านไงใครรู้วิธีอ่านอันเนี้ยดูอันเนี้ยช่วยบอกนะเมื่อเมื่อเมื่อก่อนก็นั่งดูนะโอ้ย อันนี้นั่นนู่นนี่แล้วแล้วมันยังไงต่อวะ เออคือเราก็ไม่รู้ไงว่า ไอเนี่ยมันทำมา มันแปะมาเพื่ออะไรหรืออ่ะกฎหมายเขาสั่งให้แปะก็แปะอย่างนี้คือบางอันคือมันอ่านโอเคอะนั่นนู่นนี่แต่ว่าสุดท้ายแล้ว มันไม่ได้ตอบโจทย์ไอ้ของที่เราต้องการ อันนี้ก็ไม่รู้นะแต่เขาอาจจะมีวิธีการดูก็ได้อ๋อดูอันนี้อันนี้คุณค่าทางอาหารสูงมากอันนี้ควรกินอันนี้ควรจะโยนทิ้งไปอะไรอันนี้ไม่รู้ นะตอบไม่ได้ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวิธีปรุงนะฮะวิธีปรุงกับน้ำมาม่าพร้อมเครื่องต้มยำเทใส่ น้ำเดือดสี่ร้อยมิลนะฮะปิดชามไว้สามนาทีเส้นเหนียวนุ่ม ยิ่งขึ้นเมื่อใช้วิธีต้มหรือใช้ไมโครเวฟนะฮะ เออไม่มีทั้งสองอย่างเลย ดูนี่นะฮะ นี่ก็มีบวกอันนั้นนู่นนี่ด้วยนะฮะ รู้จริงหรือเปล่า <laughs> นะฮะ อันนี้ก็คลาสสิกนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันดีกว่า อ่า เรามาเริ่มวิธีทำเลยนะฮะ อันดับแรกก็ ใส่ได้ป่าวะ มันจะใหญ่ไปอย่างนี้นะจะต้องต้องเปลี่ยนนะฮะ ต้องเปลี่ยนชาม เราต้องกินแบบระดับบิ๊กนะ ต้อง ชามใหญ่สม กับของที่อยู่ข้างในนะฮะ ส่วนเทคนิคเราก็ ทำเป็นแบบสองแบบนะฮะ อ่า นี่เราก็มาปุ๊บเราก็ใส่ ส่วนไอ้ส่วนที่เหลือข้างในนี่ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องไปสนใจมันนะ เราจะเป็น เทคนิคเด็ด นะฮะ ก็คือ ไอ้เศษๆพวกเนี้ยเราจะไว้กินแบบแห้ง ก็จะเป็น ได้รสชาติไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ ส่วนเครื่องปรุงอันนี้เราก็อย่าเพิ่งใส่นะ นะ บางคนอุ้ยมาถึงปุ๊บเทใส่เลย อันนี้ อันนี้บอกเลยว่าจะเสียอรรถรสในการรับประทานค่อนข้างเยอะนะ อันนี้เครื่อง เครื่องปรุงเนี่ยก็คือเทน้ำใส่ไปก่อน แล้วก็ควรจะให้น้ำเส้นเนี่ยมันดูดน้ำก่อน นะ เพื่อความเข้มข้นความอร่อยที่เพิ่มมากขึ้นนะฮะ เหมือนไปกินตามภัตตาคารนะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็รอน้ำ น้ำเดือดหรือยัง อ่ะ น้ำเดือดแล้วเราก็มาฮะ ยกมา แล้วก็จัดนะฮะ ส่วนจริงๆการใส่น้ำเนี่ยก็ไม่ต้องเยอะ จริงๆใส่ เกือบ เกือบเต็ม ต้องดู ต้องดูที่ชามอ่ะ เพราะว่าถ้ายิ่งใส่เยอะเนี่ย เครื่องปรุงมันก็จะถูกเจือไปเยอะ แล้วความอร่อยมันก็จะหายไป อ่ะ เราใส่ประมาณนี้ เพราะว่าเรา ต้องเผื่อว่าให้เส้นมันดูดด้วยนะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะปิดฝา นะ อ่า ปิดฝาเราก็จะรอ สามนาทีนะ อ่า เดี๋ยวเราจะรอสามนาทีตั้งเวลาก่อน เราต้อง เป๊ะๆ เดี๋ยวว่าแต่ เราตั้งเวลามันอยู่ในไหนเนี่ย <laughs> ตั้งเวลาอยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะตั้งเวลาอยากได้ตั้งเวลา เริ่มการทำงานใหม่ป่ะ นาฬิกาป่ะ แหมนี่นี่เจอละ ได้นับถอยหลังนี่มาโอ้ยยาวไปอ่ะจับเวลาอ่ะอ่ะ อ่าเราก็รอสามนาทีนะครับ นะครับแต่อันนี้แช่ไปแล้วแหละแต่ว่าไม่เป็นไรผมชอบกินอืดๆหน่อยก็ อาจจะดีเลย์สักสิบยี่สิบวิก็ไม่เป็นไรหรอก นะเรารอได้นะตอนนี้เราก็รอไปนะเพื่ออรรถรสในการ รับประทาน เราใกล้เวลาแล้วนะฮะ จะครบ สามนาทีแล้วนะฮะ อ่า สามนาทีเรียบร้อย อ่า หยุดได้ นะฮะ เราก็มาเริ่มดูของเราดีกว่า ปึ๊บ อ่า เป็นเหนียวนุ่มนะฮะ สามนาทีตามที่เคลมนะฮะ แต่จริงๆอันนี้คือ น้ำอาจจะต้องท่วมแต่ผมเอิญกินไม่ชอบกินมาม่าน้ำเยอะเพราะว่าเครื่องปรุงมันจะจืดนะฮะ อันนี้ก็ถือว่านุ่มวิธีการแล้วก็ กลับ กลับด้านเนี้ย เราอาจจะแช่ต่อสักนาทีสองนาทีนะฮะ เพื่อให้เส้นด้านบนที่ไม่ถูกน้ำเนี่ย มันนิ่มนะ แต่จริงๆก็ อ่า โอเคประมาณเนี้ย แต่จริงๆก็ชอบ จริงๆชอบกินมาม่าอืดๆหน่อยนะฮะ จริงๆผมก็จะแช่ไว้สักพักหนึ่งนะฮะ แต่อันนี้ก็ถือว่าอ่ะ ทำออกมานะฮะ เส้นหน้าตาเหนียวนุ่มนะฮะ อันนี้นะ ขอเวลาจัดตกแต่งนิดนึงนะฮะ เพื่อความสวยงามนะฮะ มาถึงขั้นตอนต่อไปนะฮะ เราก็นี่นะฮะ ของที่เราเหลือ นี่นะฮะ ของที่เราเหลือจากวันก่อนก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ หักนะ บางคนไม่กินปลายก็ทิ้งไป บางคนกิน ส่วนผมไม่ได้ซีเรียสนะ อ่า ทิ้งเด็ดหน่อยก็ได้ อ่ะ เพื่อความสวยงาม อันนี้มันเหลือง ส่วนที่เหลืองเหลืองละ อ่ะ เราก็ใส่ นี่ฮะ มาม่า อ่า ส่วนต้นถ้าใครชอบกินตรงนี้ก็จัดนะฮะ บางคนทานแล้วแสบไม่ชอบก็ทิ้งไปนะ ส่วนต่อไปต้นหอมนะฮะ แต่จริงๆก็คนก่อนดีกว่าให้มันโดนน้ำร้อนหน่อยนะฮะ เพื่อความสวยงามด้วย เส้นด้านล่างน่าจะเริ่มนุ่มแล้วหรือไม่วิธีก็เอาเนี่ยทับ ทับให้มันกดมันให้มันอยู่ข้างล่าง <laughs> ให้มันโดนน้ำหน่อย จริงใส่พร้อมกันไปก็ได้นะฮะ แต่ผมคือกินต้นหอมดิบๆได้ก็เลยใส่ตอนหลังจริงแม่ผิด <laughs> ทำผิด อืม ดูแล้วผักไม่น่าจะสุก ผิดนะฮะ นี่ต้องใส่ไปพร้อมกับตอนต้มนะ ต้นหอมนะ ถ้าอยากใครอยากได้นิ่มๆ หรือแบบกลัวว่ามันจะแบบแสบ ขึ้นตาขึ้นอะไรเงี้ย น่าจะใส่ตอนเนี้ย วิธีใส่ก็ใส่ลงไปข้างล่างอ่ะ พอเราใส่ผักเข้าไปปุ๊บ เราก็เอามาม่าแปะ แล้วก็ใส่น้ำแค่นั้นเอง นะ ต่อไปก็เหมือนเดิมนะฮะ อันนี้คือ สิ่งที่ทำให้ กับข้าวอร่อยนะฮะ เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ ผักชีโรยหน้านั่นเองนะฮะ นี่แค่นี้ก็ได้ แค่นี้ อ่า ให้มันแบบ ดูดี เออ ไม่เอาดีกว่า เอาไปคลุกดีกว่า เห็นชอบกินผักชีนิ่มๆนะ เพราะกลิ่นอะไรหอมยั่วยวนนะฮะ อันนี้เหมาะกับเรานะฮะ อ่า ประมาณประมาณนี้ ดูชักจะเละแล้ว <laughs> ทำไปทำมา ดูท่าแล้ว ตอนแรกก็น่ากินอยู่แล้ว <laughs> ไม่น่าใส่เลย <laughs> เออ ตอนแรกก็น่ากินอยู่แล้วไม่น่าใส่เลย เออ เละแล้วเนี่ย เอา เก็บ เก็บงานหน่อย เก็บงานหน่อย อืม ให้มันดูดีหน่อย เนี่ย เส้นเริ่มอืดเนี่ย ผมจะกินประมาณเนี้ย ให้มันเส้นอืด นี่ถ้าของผม กินก็ประมาณสักห้านาที อันนี้ความชอบส่วนตัว ส่วนใครไม่ชอบ ชอบแข็งๆก็สองนาที กะนาทีกว่าๆก็ได้ หรือไม่กินดิบก็ง่ายที่สุด อ่ะ ได้แล้ว เราว่ามาม่า ขั้นตอนใส่เครื่องปรุงนะฮะ อันนี้แล้วแต่เลยใครจะใส่ เต็มที่แต่ว่าขยักเอาไว้นิดนึง นะ เครื่องปรุงอย่าไปใส่หมด นะ เพราะว่าระหว่างใส่เส้นมันก็จะดูดน้ำไปเรื่อยๆนะ เราก็ขยักไว้หน่อยนึง นะฮะ อาจจะกดไว้เล็บนึงตรงเนี้ย อ่าพอเสร็จแล้วนะ เราก็ นี่ทีเด็ด นะเศษผงที่มันเหลือเนี่ย เราก็มาใส่ในนี้ นี่นะเราก็จะได้มาม่าดิบ กินเล่นๆนะ พวกเศษพวกอะไรก็ไม่ต้องไปอยู่ในชามมาม่าเลยนี่นะฮะ เขย่านิดนึง อันนี้กินได้แล้ว อันนี้กินได้ อร่อยด้วย มาม่าแห้ง อันนี้นี่ เทคนิคผมนะ ต่อไปก็ น้ำมัน บางคนก็ไม่ชอบพริกเผา น้ำมันเจียวหอมเจียวหรือพริกเผานะ เราก็ใส่เข้าไป บางคนก็ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ ผมนี่ให้อะไรมาใส่หมดใส่ทุกอย่าง ได้พริกป่นให้น้ำส้มอะไรมาก็ใส่หมด มีเท่าไหร่ใส่เท่านั้นนะ อันนี้ก็เหมือนเดิม เราก็เอานี้ไปทิ้งถุงนี้ ทางที่ดีก็บีบเหลือไว้หน่อย แต่ผมไม่ค่อย ไม่ค่อย ซีเรียส เพราะว่าใช้ผงมากกว่า สุดท้ายเราก็คนนะ อ่าก็คนให้เข้ากันนะ แต่จริงๆอย่างผมเนี่ยผมจะผมอยากจะคนให้ครึ่งเดียว ส่วนใหญ่นะเพราะว่า บางทีไม่รู้ว่าน้ำมันเยอะมันน้อยถ้าชิมแล้ว เปรี้ยวพอ ก็จะคนหมดแต่ถ้าชิมแล้วฝั่งนี้แบบตรงนี้แบบจืดแล้วหรืออะไรเงี้ยก็ก็ก็จะกินแค่ครึ่งเดียว อันนี้เทคนิคนะ อันนี้ลองชิมก่อน โอเค เปรี้ยวอยู่ก็สามารถคลุกได้อันนี้พอเราชิมแล้วอ่ะพอเปรี้ยวพอก็เราก็คลุกเลย นะฮะนี้เหมือนผักใส่ผิดนะฮะจริงๆก็คือใส่ใส่พร้อม ต้องใส่พร้อมนะฮะ อ่านะฮะแล้วก็ เสร็จแล้วนะฮะก็ปิดท้าย อันนี้ที่เด็ดเลยนะฮะเหมือนเดิม ปั๊บเหี่ยวไปหน่อย อีกนิดอีกนิดก็ได้อีกนิดก็ได้ อ่าให้เราแบบ ดูมี สีสันหน่อยอืมอันนี้เหี่ยวอันนี้ผักเก่านะตั้งแต่คลิปที่แล้ว อ่านี่ฮะสวยงามนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะมาม่าเรา เราตั้งชื่ออะไรดี เราก็มาถึงขั้นตอนนะฮะสุดท้ายก็คือ การชิมนะฮะ อันนี้ก็อืดได้ที่แหละเพื่อนชอบกินอืดๆนะพี่ เพื่อนชอบกินจืดๆเราก็ลองดูก่อน อืม โอ้เปรี้ยวแซ่บถึงใจ อันนี้รสชาติประมาณสักเจ็ดแปดนะเพราะว่าไม่มีกลิ่นต้มยำต้องมีกลิ่นหอมมะนาวนะ มาม่ามึงเอาหอมมะนาวเนาะ <laughs> ผักก็พอได้พอกินได้ อาจจะมีแสบๆถ้าคนไม่ชอบก็คืออย่างที่บอก ก็คือใส่ ใส่ไปตอนต้มเลยตั้งแต่แรกเลยเผื่ออันนี้ไม่ได้ไม่ได้คิดตั้งแต่แรกนะ อืม โอ้ต้นหอมไม่ได้แสบ แน่ๆเลยไม่แนะนำนะอันนี้ โอ้ยังแสบยังดิบอยู่เลยอ่ะกินไม่ได้ต้นต้นหอมโหใส่ซะเยอะเลย เวรกรรม อ่านะฮะ เส้นเหนียวเหนียวยืดยืดนะ ข้อดีของ อันนี้ก็คือเนี่ยนะฮะเส้นไม่ขาดไม่มีเศษเล็กๆนะ นะฮะส่วนวิธีกินใครจะม้วนใครจะอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ตามสะดวกเลย นะฮะคำนี้ก็น่าจะอร่อย ให้คะแนนนะก็ หักคะแนนต้นหอมหักคะแนนตัวเองนี่แหละ ให้ประมาณสักแปดแปดแปดครึ่งก็ได้ถ้ามีมะนาวบีบมะนาวหน่อยนะอื้อหือให้สิบเลย นะ มีมะนาวบีบมีกุ้งมีอะไรใส่เนี่ยตามรูปนะ เนี่ยหากุ้งหาอะไรมาใส่นะตามรูปให้สิบเลย เอิญมันไม่ได้แถมมานะมีแค่นี้ก็สำหรับสิ้นเดือนได้ขนาดนี้ รอดไปหนึ่งมื้อก็โอเคนะเท่ากับพบกันใหม่ คลิปหน้านะ จะดูว่าเราจะเข้าครัวทำอะไรกันอีกนะเข้าครัวทีไรเจ๊งตลอดข้าวก่อนโอ้โห เก็บล้างไม่ไหวตรงๆ ตอนแรกก็ดีอะตอนทำแรกๆก็ดีหลังๆเอ้ยโอ้โหต้องมานั่งล้างอีกเออเริ่ม เริ่มไม่ใช่แล้วแต่ก็นั่นแหละอ่าเพื่อความสุขของทุกท่านนะฮะ เรายอมได้ นะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอรับประทานก่อนสำหรับสิ้นเดือนตอนนี้นะ ไม่สุก นะ อย่าเอาลงเอาเลือกได้นะต้นหอมต้นหอมอย่าไปใส่ใส่ผักชีพอ นะ เมนูนี้ไม่ไหว ไม่ผ่านว่าไอเนี่ยแหละ <laughs> พูดไปงั้นอ่ะโอ้ยแปดเต็มสิบจริงๆไม่ใช่นี่ เอาส่วนพวกวัสดุก็โอเคนะ ผักก็ยังใช้ได้อยู่ถึงจะ ผ่านมาหลายวันแล้วแต่ว่าก็ยัง พอดูได้อาจจะดูเหี่ยวนิดนึงก็ไม่น่าเกลียดรสชาติก็โอเค นะฮะแต่ต้นหอมนี่ก็ ทำให้สุกอ่ะ คือเป็นคนกินได้ก็จริงแต่ว่ามันกินแล้วมันพอมันไม่สุกมันจะแสบๆนะก็ทำให้มันสุกหรือไม่ทางที่ดีอะตรงๆไม่ต้องใส่ใส่แค่ต้นผักชีพอ นะให้มันสวยงามพอแล้ว ไม่ใส่เยอะแล้วใส่เยอะด้วยแต่งต้นเออมันกินชอบไม่ไม่กินอะไรเหลือ อร่อยไม่อร่อยกินได้หมด ยาวด้วย อย่างแสบ ไปแล้วพบกันคลิปหน้าครับ เนี่ยจบมันทื่อๆอย่างเงี้ยแหละโอ้ยเป็ดชิเป่งเลยไม่น่าใส่เลยต้นหอม ทีเด็ดปิดท้ายนะ พอเรากินหมดแล้วเราก็ มาสอยมาม่าแห้ง มีใส่น้ำมันใส่อะไรนะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะมีผงโอ้อันเนี้ยโคตรเด็ดจริงๆอร่อยอร่อยกว่าในชามอีกนะมาม่าดิบสุดยอด ลอง ดูนะเนี่ยยิ่งกินนะสัก ตีสองตีสามนะแบบดูหนังดูซีรีส์ดูอะไรนะแล้วนะไม่มีอะไรนะมาม่าเนี่ยไม่ต้องต้มบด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 ใส่เครื่องปรุงใส่น้ำมันเขย่าคุกคุกคุกเขย่าเขย่าโอ้ยฟิน เชื่อผมลองดู สุดยอด ยิ่งดึกยิ่งอร่อย อันนี้ให้เลยเต็มสิบ อันนี้สิบแต้มเลยอันนี้อันนี้ให้เลยสิบแต้มนะครับปิดคลิปแล้วอันนี้ของจริงไปแล้วนะครับ